JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA
ลุงเลขอะไรครับ
จะยิงแล้ว
ผมรับประทานไปแล้วครับลุงเมื่อกี้
จะเปิดรถมาเปิดรถไม่บอย
ผมรับประทานผมรับประทานผมรับประทาน
มันลงแล้ว
ไม่ได้เก่งสัมหมาหรอกไอ้เหี้ย
ยา
มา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 ไม่ได้เหี้ยก็มาแม่งไม่ได้สัตว์
มึงก็มาดิ
มัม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 
ลูกกู
ตาย
ลูกได้ทีนึงเฮ้ยทีมครบกูด้วย ครบกูด้วย
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่
ผม
เบาเย็นๆค่อยๆเล่นเพื่อนล้มชุบเพื่อนด้วย
หลังเข้า
ชุบลงชุบลงชุบลง
ชุบอยู่ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่ลูกจำ
ครบเพื่อนครบเพื่อน
กูแค่ต่อเฮ้ยอ่ะตะกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
JK แสนหนึ่งครับ JK แสนหนึ่งครับ JK แสน
ปัญญาอ่อนเสิร์ฟเหี้ย
ต่อให้สัตว์
ไอ้เหี้ยพูดมาได้แบบ
นี่ดิขี้ไปเหี้ยหัวแตกไอ้สัตว์
เป็นก๋วยเตี๋ยวหรือไงมา
ชุบเพื่อนด้วย
เหี้ยอะไร
ชุบเพื่อน ชุบเพื่อนดิเหี้ยขี้ไปสัตว์
ไอ้เหี้ยมึงเอามาเสิร์ฟไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู
เด้งหน่อย
ขี้ไปดิเหี้ยแตกอ้าวไอ้สัตว์
ไม่ใครไม่เด้งวะ ติดไอ้เป็ดป่าวะน่ะ
ไหนวะ
ชุบเพื่อนด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ครบหน่อยครบหน่อย
ตายอีกตายอีกตายอีกตายเยอะจ้ะ
โหลชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ช่วยหน่อยครบหน่อยครบหน่อย ชุบอยู่ครบหน่อยชุบอยู่ครบหน่อย
ไม่ต้องครบเดี๋ยวตาย
มึงแทงอะไร
ตาย
โอ้
ไม่ต้องโอ้ไม่ต้องโอ้ไม่ต้องโอ้ไอ้เหี้ย กูได้หมดอ่ะกูใส่เสื้อตัวไหนกูใส่ได้ทุกตัวไอ้เหี้ย
มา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 
เฮ้ยไอ้มันชุบมันชุบมันชุบฆ่ามันดิ
ที่กูไม่เคยแพ้เพราะพวกกูเสียไม่ได้อ่ะ
เสียได้จริงเปล่าไอ้เหี้ยเสียไม่ได้จริงเปล่า
2 เดือนแล้ว
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย ชุบเพื่อนด้วยเฮียระวังมันมีตัวนึงเห็นป่ะ
ผมอันหมดแล้วมึงมาดิมึงจะไปไหนมึงทิ้งพวกทิ้งฝูงเงี้ยไม่โตหรอกนะมึงอ่ะ เป็น
ควยไรเฮียควยไรควยไรที่เพื่อน
มึงไม่ได้ยิน
ไอ้สัตว์ไม่ได้ยินหรอไอ้เฮียมึงไม่ได้ยินหรอมึงไม่ได้ยินหรอมึงได้ยินหรือเปล่ามึงได้ยินหรือเปล่ามึงได้ยินหรือเปล่าพูดสิไอ้เฮียมึงได้ยินหรือเปล่า
เอาข้าวเหนียวจิ้มหน้ามึงอ่ะนี่ ผมต้อนลงไป
อะไร
ไฟลงล่างแล้ว
ไหวลุงไหวลุงไหว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเฮียลุงติดมุมบัก
ระวังระวังไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไหวชุบเพื่อนละห่อแม่งชุบเพื่อนละห่อแม่งชุบเพื่อนละห่อแม่งดิเฮีย
ไอ้ชุบไปนี่หน่อย
ชุบเพื่อนละห่อแม่งดิ
เฮียแม่งขึ้นว่ะ
เอาดิเอาดิคนเดียวไม่ต้องแย่งกันคนเดียวไม่ต้องแย่งกัน
ไปครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
เดี๋ยวเอา
ไปมึงไปห่อดิเฮียปล่อยไปเลยคนเดียวมึงไปห่อ มึงไปห่อ
ไม่เท่าไหร่
ไปห่อไปห่อไปห่อ
เป็ดอยู่ช่วยเป็ดอยู่ ช่วยเป็ดช่วยเป็ด
ห่อไปห่อเลยห่อไปก่อน
ห่อไปเร็วเดี๋ยวโคบให้ห่อไปเราตีตำรวจได้ไอ้เฮียห่อไปใครมีรถห่อไป
ขอโทษบูทมาโดน
ลงรถได้ไหมอ่ะวีถ้าลงไม่ได้ล็อกแล้ว
มัมมัมมัมร่วง
เฮ้ยผมโดนตี
เหี้ยล้มซะนานเลยสัตว์ไปห่อไปห่อเพื่อนห่อไปยังเพื่อนห่อไปยัง กูไม่มีรถนะ
ส่วนหนึ่งครับ
มันมาแล้ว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 ด้านหลังด้านหลัง
ยากัน taser หมดนี่แหละ
ก็หมดเหมือนกันเนี่ยนะ
เอาตัวอื่น
ไปหารถไปหารถไปหารถไปดูให้เดี๋ยวยืนดูให้ ไปไปไป
ไทยมา
เข้าแล้วมันเข้าแล้วมันเข้าหลังแล้วเร็วเร็วเร็ว
เวลา
เข้าแล้วขับรถ
ไอ้มึงมียากัน taser ป่ะมึงเอาตำรวจดิถ้ามึงมียามึงเอาตำรวจเลยเนี่ยมันมีไม่กี่คนเองมึงเอาได้ถ้ามึงมียากัน taser อ่ะ
เย็นครับ
เอามาดิเอามาดิ
เอาลูกซองยิงบนรถเลยเนาะ
ไอ้ลูกซองบนรถนะตำรวจยิงไปอ่ะดูด้วยนะครับ
เย็นเด้อผมนั่งในรถนะเด้อ
ยิงบนรถใส่
เอ้ยยิงบนรถนะน่าตำรวจ
เอา
ขึ้นรถไปแล้วไม่ใช่หรอ
เอาขึ้นรถไปแล้วไม่ใช่เหรอครับตำรวจยิงบนรถเลยอ่ะ
เรเบลครับเรเบลยิงได้
เขาไม่สนเขาไม่สน
มึงอยากโดนหม่องฟังลำไหมตำรวจตัดนรกนี่
ขอบคุณสองเหรียญด้วยนะครับ
ครับลุง
ไม่รู้อ่ะคืออยู่บนรถแล้วยิงรถอ่ะลงรถอ่ะ
ไอเรเบลมันยิงได้เลยเหรอผมก็ไม่เห็นใครยิงนะผมก็ไม่เห็นมีใครยิงเลยนะครับ
taser ลุง taser ต้อง taser
ไม่ได้กี้มันไม่ได้ taser ไอ้เหี้ยตะกี้มันลูกซอง
ไอจุกล่วงมาเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเห็นคาตาเลยอ่ะ
กี้มันขึ้นรถกันหมดแล้ว
ต้องมันขึ้นรถหมดอ่ะต้องใช้ taser ครับจำได้
เอ้านี่ไม่คือไม่ take สองใช่ไหมครับหรือยังไง
ไม่นะครับ
ไม่ตะกี้มันไอ้นี่นะไม่ใช่เหรอ ตะกี้มันต้องใช้ลูกซองไม่ใช่เหรอในเอ้ยเนี่ยในเรเบลมันต้องใช้นี่เนี่ยมันอยู่ในรถอ่ะ
มันเอาศพไปแล้วอ่ะ
เนี่ยได้อยู่นี่ไงศพหนึ่งเนี่ย
ได้คนเดียวลุงไปไปไปเลยบ๊อบกูไม่มีที่ชุบไอ้จุกมึงรอหมอปะ
มึงรอหมอเอา
ไอ้มวยเนื้อไปไหนวะ
หารถดิกูไม่มีรถ ไอ้ตีอยู่ไหนอ่ะ
ผมมีซีวิกอยู่ไปแล้วซีวิกไปแล้วไม่มีเหมือนกัน
ไอ้ตีไปไหนอ่ะไอ้ตีตายเหรอ ใครไหนตีบ้างไอ้ชุบไอ้ตี ไอ้ตีอยู่ไหนอ่ะ
มึงจะยิงมึงจะยิงค้างกูขนาดนี้ไอ้เหี้ยอะเงาไปโรงพยาบาลเลยไอ้เหี้ย โอ้โหมึงดูดิเนี่ยมึงสู้ไงได้เนี่ยตลอด ไอ้เหี้ยมึงอยากให้กันตายเลยไง
ตีไม่พูดอะไรอ่ะ
โอ้
ไงตายเลยไง
ไป
ไอ้เหี้ย
ตายกันเลยไง
ไปเป็นลูกเลี้ยงเลยไอ้เหี้ย
เอาไปเอาตัวหลุดหน้าโรงพยาบาล
บัสครับลุงขึ้นไม่ได้ รถบัสครับ
แล้วทำไงอ่ะ
ต้องไปเก็บครับเดี๋ยวไปเก็บให้
นะ
มันจะมีเพชรแดงแบ่งขายสัก2 เม็ดปะ
ลุงเลยพารถเปล่าลุง
เดี๋ยวไอ้ตีมันไปเอามาให้
โอเค
คุณลุงครับ
ครับลุงลองขับดูก่อนนะ
ไอ้ตีมานี่ดิ ไอ้ตี
ครับ
มึงไปคุยกับมันดิมันจะเข้า JK อ่ะ ไอเด็กเนี้ย
สวัสดีครับพี่ตีครับ
โอ้โหไอ้ที่ ของแท้ว่ะมึงเนี่ย
มันโทรมาหากูมันจะเข้า JK
มึงมีเบอร์ลุงได้ไงอ่ะ
อ๋อผมเห็นคุณลุงโพสต์ทวิตอะครับ
โอ้โหโอ้โห แม่คอมโบซะด้วยไอ้เหี้ยมึงเนี่ยเปรียบเสมือนเพชรในตม มึงพูดสิผมคือเพชรเหรอ เอาเฮ้ยเงียบเป็นเหี้ยเลยเนี่ย
ครับพี่
โอ้โห อย่างแรกเลยนะคนใน JK ต้องมีเลยอะ คือลำคอที่ดีมึงจำไว้ปะ มึงไปทำลำคอมึงให้ดีก่อนไอ้เหี้ยช็อตเป็นเดอะแฟตเลยนะมึง ปะลุง
หมอไม่มีรถกลับครับ
เหี้ย เอาซะ เหี้ยหน้าทรงไอ้เหี้ยจุกเลย ไอ้เหี้ยเสียงช็อตเป็นเดอะแฟตเลย อยากเข้า JK